อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับมาอัปเดตกันซะหน่อยสำหรับเจ้า LVTOPSUN ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ test run มา สามสี่ วันนะครับ run ต่อเนื่องเลยจ่ายโหลดทั้งบ้านขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โหลดทั้งบ้านเลยทั้งแอร์ทั้งปั๊มน้ำทั้งไมโครเวฟนะครับ เอาเป็นว่าอะไรที่บ้านเรือนทั่วไปใช้นะครับ อันนี้แหละนะครับ โหลดทั้งวันเลยนะครับอ่าก็ สามสี่ วันทดสอบต่อเนื่องมาก็ถือว่า ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการจ่ายโหลดปกติทั่วไปนะบ้านเรือนนะครับ แต่ไม่ได้ลองกับเครื่องมือช่างหนักๆ เช่นพวกตู้เชื่อมไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็อาจจะใช้ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำพวกนั้นมันค่อนข้างที่จะกระชากหนักไปนะครับ แล้วก็การเอาตู้เชื่อมมาใช้กับระบบ Inverter เนี่ยทำได้แหละ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ มันค่อนข้างที่จะกินกระแสเยอะแล้วก็ดึงแบต หนักแบตโหดนะครับนะก็ไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นโหลดทั่วไปตามบ้านเรือนนะครับ แอร์นะครับแอร์สองตัวนะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับเตาไมโครเวฟทีวีตู้เย็นพัดลมแสงสว่างตามบ้านเรือนทั่วไปผ่านสบายนะครับใคร ที่ต้องการเอาระบบโซลาร์เซลล์เครื่องไฮบริดเนี่ยไปใช้ก็ลองพิจารณาดูนะครับเคาะราคาออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า LVTOPSUN ตัวนี้รุ่น ห้าพัน Pro นะครับ ห้าพัน วัตต์ สามารถ parallel หรือว่าสามารถขนานกันได้นะครับเพื่อเพิ่มกำลังวัตต์หรือทำเป็น สามเฟสนะครับสามารถทำได้ตัวนี้นะครับเป็นไฮบริด off grid นะไม่ใช่ on grid นะครับไม่ใช่ on off grid เป็น off grid pure เลยขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็อยู่ราคานะครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับใครก็ สนใจนะครับลองสั่งกันเข้ามาดูนะครับตัวนี้นะครับลองทดสอบการใช้งานจริงแล้วก็จ่ายโหลดจ่ายอะไรได้สบายนะครับใครยังไม่ดูคลิปรีวิวก่อนหน้าผมพาดูเจาะลึกไปถึงบอร์ดด้านในก็ลองไปดูได้ย้อนไปดูได้นะครับส่วนการฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆก็เหมือนเจ้าโควัตทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทยอยอัดคลิปการตั้งค่าต่างๆให้ชมในภายหลังนะครับเอาเป็นว่ามารายงานผลการทดสอบแล้วกันนะครับต่อแผงเข้าต่อแบต run จ่ายโหลดกันทั้งบ้านสบายๆนะครับโหลดขึ้นไป สองพัน สามพัน ตัวนี้เอาอยู่นะครับทั้ง submerse ทำงานทั้งปั๊มอัตโนมัติทั้งแอร์ทำงานพร้อมกันไมโครเวฟด้วยตัวนี้เอาอยู่นะครับนี่นะ อ่าเพราะฉะนั้นก็อ่ะพิจารณาเป็นเป็นอีกตัวเลือกนะครับสำหรับอ่าอ่าระดับเริ่มต้นนะครับระดับเริ่มต้นของเครื่องไฮบริดแล้วกันนะครับ เริ่มต้นของอ่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนที่จริงนะครับเครื่องไฮบริดพวกนี้หมื่นกว่าบาทมันก็มีหมื่นต้นๆหรือไม่ถึงหมื่นยังมีนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ คุณภาพมันก็ตามราคาอยากจะถ้าอยากเริ่มต้นที่มันดีๆอัพเกรดขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับก็มองไว้พิจารณาดูนะครับนะส่วนใครที่จะ advance ขึ้นมาหน่อยอยากให้มันดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งผมก็มี LVTOPSUN ตัวโมเดล Sun ห้า เค On Off Grid ตัวนั้นก็จำหน่ายอยู่เหมือนกันแล้วก็ ที บี บี นะครับคลิปต่อไป <coughs> นะครับจะเป็นการ ทดสอบการใช้งาน ที บี บี ตัวนี้นะครับเดี๋ยวอัพลงให้ดูนะครับที่จริงผมเคยทำไปแล้วแหละนะครับตัวนี้จะส่งลูกค้าเดี๋ยวจะมา test ก่อนส่งก็จะถ่ายให้ชมกันอีกทีนึงนะครับอาจจะมีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆซ่อนอยู่นะครับนะ ระดับเริ่มต้นนะครับบ้านเรือนทั่วไปโหลดไม่หนักมากโหลดธรรมดา stable ทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับเป็นระดับเริ่มต้นไฮบริดกระเถิบขึ้นมานะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับสี่สิบแปดโวลต์ หกพัน วัตต์ เอ็ม พี พี ที ระบบชาร์จด้านใน เก้าสิบ แอมป์เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยเพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นหม้อแปลงตัวนี้ก็จะทนขึ้นมาอีก เยอะเลยนะครับทนแรงกระชากโหลดได้ดีกว่านะครับตู้เชื่อมเครื่องตัดไฟเบอร์ใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นระบบหม้อแปลงโหลดกระชงกระชากนะครับตัวนี้รับไหวหมดนะครับ ที บี บี นะนี่ เป็นของ ที บี บี Inverter นะครับระบบอ่านี่รุ่นนี้นะครับ Solar Inverter All in One นะตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับ เป็นระบบหม้อแปลงมันเป็นระบบ low volt นะครับตัวนี้จะเป็น high volt นะครับ low volt คืออนุกรมประมาณ สามถึงสี่ แผงตัวนี้อนุกรม หกถึงแปด แผงเข้ามานะครับสามารถ run ตรงๆโดยไม่มีแบตได้ส่วนตัวนี้จะต้องมีแบตเท่านั้นถึงจะ run ได้นะครับแล้วก็ลืมบอกราคานะครับตัวนี้ สองหมื่นสามพัน ตัวนี้ สามหมื่นห้าพัน อีกตัวหนึ่ง LVTOPSUN โมเดล Sun ห้า เค ตัวนั้น สี่หมื่นห้าพัน นะครับเลือกเอาตามใจชอบก็แล้วกันนะครับอ่า อ่าเลือกเอาตามวัตถูกประสงค์การใช้งานนะครับหนักๆหน่อยโหลดกระชงกระชากเยอะมอเตอร์เยอะก็เอาตัวนี้ไปนะครับใครอยากใช้งาน off grid บ้าง on grid บ้างก็ใช้เป็นโมเดล Sun ห้า เค on off grid ตัวนั้นไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็มีสินค้านะครับใครสนใจก็ ติดต่อทักทายกันเข้ามาได้แล้วก็มี แบตเตอรี่ด้วยนะครับใครสนใจแบตเตอรี่เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับสี่สิบแปดโวลต์สองร้อยสี่สิบกว่าแอมป์ ลองทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันเรื่องราคาต่างๆนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับจะเป็นของ ที บี บี ทดสอบเครื่องก่อนส่งลูกค้านะครับใครสนใจพูดคุยอยากได้เครื่องสเปคไหนแบบไหนก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ